Mavell Insight วันนี้จะขอแนะนำแนวทางการวิเคราะห์ ตรวจสอบ และแก้ไขปัญหาในกรณีที่เกิด Error Code E0 E1 E2 E3 E4 E5 และ 5E แสดงถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับเครื่องปรับอากาศ Marvell ในซีรีส์ Fixed Speed Full BTU Inverter Smart 3 Inverter Smart Plus Inverter Smart Cool และ Inverter Smart Home เมื่อพบว่าหน้าแอร์แสดงผลขึ้นเป็นตัว Error Code ต่างๆ ขั้นตอนแรกควรรีเซ็ตระบบโดยมีขั้นตอนดังนี้ครับ 1. ปิดเครื่องปรับอากาศโดยใช้รีโมท 2. ปิดเบรกเกอร์ทิ้งไว้ประมาณ 1 นาทีขึ้นไป 3. เปิดเบรกเกอร์ 4. เปิดเครื่องปรับอากาศโดยใช้รีโมท หลังจากทำการรีเซ็ตระบบเรียบร้อยแล้ว เมื่อกดปุ่มเปิดเครื่องปรับอากาศที่รีโมท Error Code ที่แสดงบนหน้าเครื่องจะหายไป และ PCB จะสั่งให้คอมเพรสเซอร์ทำงานทันที หลังจากปิดเครื่องปรับอากาศเป็นเวลา 30 นาที หากหน้าจอยังขึ้น Error Code อยู่ แนะนำให้หาแนวทางในการแก้ไขปัญหา Error Code นั้นในวิดีโออื่นๆ ครับ E0 เกิดจากกระแสไฟฟ้าในเครื่องปรับอากาศสูงเกินไป Capacitor Start Compressor หรือ Magnetic เสียในรุ่น Fixed Speed Full BTU 25,000 BTU 1. ทำการเช็คระบบไฟฟ้าที่จ่ายเข้าเครื่องปรับอากาศ ว่ามีแรงดันไฟฟ้าอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดหรือไม่ โดยแรงดันไฟฟ้าจะต้องมากกว่า 198 โวลต์ AC 2. หากแรงดันไฟฟ้าไม่ถึงเกณฑ์ 220 โวลต์ AC ให้ทำการเช็คจุดต่อสาย จุดต่อที่เบรกเกอร์ ตู้เมนไฟภายในบ้านว่าหลุดหลวมหรือไม่ หากไม่พบจุดบกพร่องให้ติดต่อการไฟฟ้าเพื่อดำเนินการแก้ไขครับ 3. ให้ตรวจสอบวัดค่าการเก็บประจุของ Capacitor Start Compressor ว่ามีค่าเสื่อมลงหรือไม่ โดยอ้างอิงจากค่ามาตรฐานไมโครฟาราด 50 ไมโคร บวกลบ 5% หากพบว่า Capacitor Start Compressor เสียให้ทำการเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ครับ 4. หากพบปัญหาเหล่านี้ในเครื่องปรับอากาศรุ่น Fixed Speed Full BTU 25,000 BTU ให้ทำการตรวจสอบการทำงานของ magnetic ว่ามีการทำงานผิดปกติหรือไม่ ขาคอยและหน้าสัมผัสของ magnetic จะต้องไม่ขาดหรือชำรุด หากพบว่ามีการชำรุดให้ทำการเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ครับ E1 สาเหตุเกิดจากการพบความผิดปกติของสายเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิห้อง โดยมีแนวทางการตรวจสอบแก้ไขดังนี้ 1. ตรวจสอบสาย room sensor ว่ามีรอยผิดปกติหรือหนูกัดสายหรือไม่ 2. ตรวจสอบปลั๊กของสายเซ็นเซอร์ว่าหลุดหรือเชื่อมต่อกับ PCB แน่นหรือไม่ 3. ตรวจสอบค่าความต้านทานของเซ็นเซอร์ว่ามีค่าเสื่อมลงหรือไม่ โดยอ้างอิงจากค่ามาตรฐาน Room Sensor 15K โอห์มบวกลบ 10% ที่ 25 องศาเซลเซียส 4. หากพบว่าสายเซ็นเซอร์ชำรุดให้ทำการเปลี่ยนสายเซ็นเซอร์ใหม่ครับ E2 สาเหตุเกิดจากการพบความผิดปกติของสายเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิท่อที่ Condensing โดยมีแนวทางการตรวจสอบแก้ไขดังนี้ 1. ตรวจสอบสายไปป์เซ็นเซอร์ว่ามีรอยผิดปกติหรือหนูกัดสายหรือไม่ 2. ตรวจสอบปลั๊กของสายเซ็นเซอร์ว่าหลุดหรือเชื่อมต่อกับ PCB แน่นหรือไม่ 3. ตรวจสอบค่าความต้านทานของเซ็นเซอร์ว่ามีค่าเสื่อมลงหรือไม่ โดยอ้างอิงจากค่ามาตรฐานไปป์เซ็นเซอร์ 20K โอห์มบวกลบ 10% ที่ 25 องศาเซลเซียส 4. หากพบว่าสายเซ็นเซอร์ชำรุดให้ทำการเปลี่ยนสายเซ็นเซอร์ใหม่ครับ E3 สาเหตุเกิดจากการพบความผิดปกติของสายเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิท่อที่ fan coil โดยมีแนวทางการตรวจสอบแก้ไขดังนี้ 1. ตรวจสอบสาย freeze เซนเซอร์ว่ามีรอยผิดปกติหรือหนูกัดสายหรือไม่ 2. ตรวจสอบปลั๊กของสายเซ็นเซอร์ว่าหลุดหรือเชื่อมต่อกับแผงควบคุมแน่นหรือไม่ 3. ตรวจสอบค่าความต้านทานของสายเซ็นเซอร์ว่ามีค่าเสื่อมลงหรือไม่ โดยอ้างอิงจากค่ามาตรฐาน freeze Sensor 20K โอห์มบวกลบ 10% ที่ 25 องศาเซลเซียส 4. หากพบว่าสายเซ็นเซอร์ชำรุดให้ทำการเปลี่ยนสายเซ็นเซอร์ใหม่ครับ E4 สาเหตุเกิดจากการพบความผิดปกติของมอเตอร์ที่ fan coil โดยมีแนวทางการตรวจสอบแก้ไขดังนี้ 1. ตรวจสอบสายไฟของมอเตอร์ว่ามีรอยผิดปกติหรือหนูกัดสายหรือไม่ 2. ตรวจสอบที่ปลั๊กของช่องเสียบสายมอเตอร์ที่แผงควบคุมว่ามีไฟจ่ายไปสั่งให้มอเตอร์ทำงานหรือไม่ AC มอเตอร์ให้เสียบสายสีแดงและดำต้องมีไฟจ่ายประมาณ 220 โวลต์ AC 3. ถ้าพบว่าอะไหล่ชิ้นไหนชำรุดให้ทำการเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นนั้นใหม่ครับ ถ้าไม่มีไฟที่แผงควบคุมจ่ายไปสั่งให้มอเตอร์ทำงานแสดงว่าแผงควบคุมเสีย ถ้ามีไฟที่แผงควบคุมจ่ายไปสั่งให้มอเตอร์ทำงานแต่มอเตอร์ไม่หมุนแสดงว่ามอเตอร์เสียครับ E5 เกิดจากการผิดพลาดในการส่งสัญญาณระหว่าง fan coil กับ condensing ซึ่งไม่สามารถสื่อสารกันได้โดยมีแนวทางการตรวจสอบแก้ไขดังนี้ 1. ตรวจสอบสายไฟเชื่อมต่อระหว่าง FCU กับ CDU ช่อง LNS ว่าต่อสายไฟถูกต้องหรือไม่ 2. ตรวจสอบว่าสายไฟเชื่อมต่อระหว่าง FCU กับ CDU มีการขาดในหรือมีการต่อเข้ากับ terminal หลุดหลวมหรือไม่ 3. ตรวจสอบสัญญาณ pulse ที่เป็นไฟฟ้ากระแสตรง DC ที่ขา SN ซึ่งจะต้องมีแรงดันไฟฟ้าสัญญาณ pulse ประมาณ 0-35 โวลต์ DC สื่อสารสลับไปมา 4. วัดความต้านทานของขดลวด reactor ว่าขาดหรือไม่ ถ้าขดลวดขาดชำรุดให้ทำการเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ครับ หากวัดค่าแล้วพบว่าแรงดันไฟฟ้าสัญญาณ pulse ที่วัดได้เป็นค่าสูงคงที่ 25-35 โวลต์ DC แสดงว่าบอร์ดอินเวอร์เตอร์ที่ outdoor เสีย ให้ทำการเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ครับ 5E เกิดจากการผิดพลาดในการส่งสัญญาณระหว่าง fan coil กับ condensing ซึ่งไม่สามารถสื่อสารกันได้โดยมีแนวทางการตรวจสอบแก้ไขดังนี้ 1. ตรวจสอบสายไฟเชื่อมต่อระหว่าง FCU กับ CDU ช่อง LNS ว่าต่อสายไฟถูกต้องหรือไม่ 2. ตรวจสอบว่าสายไฟเชื่อมต่อระหว่าง FCU กับ CDU มีการขาดในหรือมีการต่อเข้ากับ terminal หลุดหลวมหรือไม่ 3. ตรวจสอบสายไฟช่องสัญญาณขา S ว่ามีการต่อสายระหว่างทาง หรือมีรอยฉีกขาดแล้วเกิดการช็อตกับสายไฟเส้นอื่นหรือไม่ 4. ตรวจสอบสัญญาณ pulse ที่เป็นไฟฟ้ากระแสตรง DC ที่ขา S เทียบกับ N ซึ่งจะต้องมีแรงดันไฟฟ้าสัญญาณ pulse ประมาณ 0-35 โวลต์ DC สื่อสารสลับไปมา หากวัดค่าแล้วพบว่าไม่มีแรงดันไฟฟ้าสัญญาณ pulse หรือมีค่าต่ำคงที่ 0-5 โวลต์ DC แสดงว่าบอร์ด indoor เสียให้ทำการเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ครับ